สวัสดีครับผมจ่าบอยเจวีลอยซี่ ชาแนล นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่โรงงานผลิตลำโพงนะครับผลิตเครื่องเสียงคมสันนะครับอย่างที่หลายท่านได้เข้ามารับชมแล้ววันนี้ผมพามาดูโรงงานผลิตเลยนะครับที่นี่นะครับรับผลิต ดอกลำโพง ตู้ลำโพง power หม้อแปลงทุกชนิดเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะที่นี่บอกได้เลยว่ามีครบครันนะเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศข้างในครับผม นี่ก็จะเป็นในโซนของอตัว ลำโพงนะครับลำโพง มันมีหลายขนาดนะครับขนาดที่ผมให้ดูเนี่ยก็คือเป็นตัว คมสันนะครับตัวสิบห้าแอมป์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับตัวนี้ เก้าร้อยวัตต์นะครับตัวนี้เก้าร้อยวัตต์ แปดโอห์มนะครับแปดโอห์มก็มีภาคเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมนะครับมันมีหลายขนาดตามที่ลูกค้าต้องการนะครับใครสนใจที่อยากจะรับชมหรือเข้าไปชมเครื่องเสียงตัวจริงคมสันติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้ บอกหรือบอกผมก็ได้นะครับว่าท่านอยู่จังหวัดอะไรอยู่ที่ไหนเขตไหนที่เหมาะที่ที่สะดวกไปดูเครื่องเสียงตัวนี้ได้ก็ติดต่อเข้ามาทางแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะชี้เป้าให้ว่าที่ไหนบ้างมีจะวางจำหน่ายตอนนี้มีทั่วประเทศนะครับมีทั้งประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับทีนี้ผมเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายในโซนของอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับใครอยากจะเข้ามา ลองฟังนะครับคุณภาพเสียงของมันเป็นยังไงบ้างก็ลองเข้ามาติดตามชมได้ที่บ้าน เจ บี ลอยซี่ Channel นะครับ Record นะตอนนี้ Record ก็ได้ทีนี้มันมีหลายอย่างครับทีนี้ผมจะเอา ในภาพรวมมามาให้ชมกันนะครับว่าที่นี่เรารับผลิตนะครับตามสูตรของเราด้วยหรือสูตรของลูกค้าก็ได้จะผลิตเป็นแบรนด์ของท่านก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับโทรเข้ามาผมได้เลยตามเบอร์โทรนี้นะครับ นี่ฮะก็ ติดต่อได้หลายช่องทางนะครับทาง Facebook ผมก็เป็นบอยกวินนะครับตามตัวนี้เลย นะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้หรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับมาสอบถามว่าท่านต้องการข้อมูลเฉพาะตัวไหนนะครับต้องการจะให้สั่งทำตู้ขนาดเท่าไหร่นะครับต้องการพลังขับกำลังขับของ power ของแอมป์ของปลีเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็ลองสั่งเข้ามาได้นะครับตามสูตรของท่านเองก็ได้หรือตามสูตรของทางทางคมสันเราก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับทีนี้เราก็มีแบบสำเร็จรูปนะครับเวลาท่านก็ได้เห็นเป็นชุดมินิที่ที่ค่ายเพลงผมแล้วนะชุดนั้นก็คือราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะก็ไม่แพงนะไม่แพงแต่ว่าคุณภาพเสียงเดี๋ยวจะมีคลิปหนังโฆษณานะครับตัวนี้มาทำให้ท่านได้เห็น แล้วก็ วันงานวันที่มีการสูบปลาที่บ่อไลซี่วันแรกนะก็ได้เปิดเครื่องเสียงให้กับหลายๆท่านที่เข้ามารับชมกันนะที่มาได้ดูแล้วว่าคุณภาพเสียงมันขนาดไหนไกลมากครับไกลมากสามารถออกงานได้เลยนะครับท่านสามารถออกงานได้เลยไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่มีหลายแบบมีทั้งลำโพงแขวนลำโพงตั้งพื้นนะตั้งโต๊ะมีทุกขนาดนะครับท่านก็ อย่างดูข้างหลังผมเนี่ยก็คือเป็นตู้ลำโพงที่ลูกลูกค้าจากทางประเทศเพื่อนบ้านสั่งเอาไว้นะตัวนี้ก็เตรียมส่งไปที่ ประเทศเมียนมานะครับเมียนมาสั่งไว้เยอะมากตรงนี้ แล้วก็ตามรูปต่างๆที่ผมพาเขาชมในโรงงานนี้ในส่วนของโรงงานผลิตตู้นะครับแต่ส่วนผลิตของพวก power พวกเครื่องไฟเนี่ยจะอยู่ที่อีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมพาไปชมในคลิปต่อๆไปนะวันนี้พามาชมแหล่งผลิตตู้ลำโพงก่อนนะครับก็จะมีส่วนปีก ยิบย่อยต่างๆค่อนข้างเยอะแยะมากมายเพราะว่าขนาดของลำโพงของตู้นั้นแตกต่างกันอยู่ที่ความชื่นชอบของลูกค้านะครับสามารถสั่งสเปคมาได้ต้องการลำโพงตัวไหนรุ่นไหนลำโพงขนาดเท่าไหร่งานคุณที่ออกงานเท่าไหร่อะไรยังไงนะเป็นที่รู้จักของวงการรถแห่นะครับวงการรถแห่มีหลายๆที่หลายๆท่านที่ได้มาซื้ออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องไฟเกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้านะครับหรือตัว power อะไรพวกนี้สั่งทำหรือว่าเอาสูตรเราไปใช้งานได้เลยนะครับก็ลองติดต่อเข้ามารับชมดูนะครับมาสอบถามได้ดูมาสอบถามดูนะครับสอบถามได้ว่า ตัวไหนราคาเท่าไหร่คุณมีงบเท่าไหร่ต้องการให้จัดชุดให้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้เราก็สามารถจะทำให้ท่านได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมพามารับชมโรงงานผลิตนะครับโรงงานผลิตเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปจะพาไปดูโรงงานผลิตเกี่ยวกับ อุปกรณ์ไฟฟ้าของเครื่องเสียงนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ